กระจาย
เลือดกระจาย อยากกินร้อยเลือด
ลอยเลือดเนาะ
แต่ยายนงสิร้อยจากร้านไปกินอยู่บ้านจ้ะมื้อนี้
แม่ ผักขี้ริ้วคะน้าตับ เนื้อสันนะจัดไป อ้าว
ซอยแผ่นใหญ่ๆบางๆให้มัน แซ่บๆยำง่ายได้นี่จ้ะ นี่
เน้นฝอยจักหน่อยครับผม
จ้ะ นี่เสียบางสำได้ก็ได้ อืม
ของแท้เลยบัดนี้
นี่ โอ้ คือคักแค่นั้นบัดนี้นะ นี่ผงนัว คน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  โอ้
ซิมเลือดแล้วตัวนี้
ขมดีคักขนาดเลย แล้วเขาจะคอยไปปรุงอยู่หมองเฮาสิกินนะพ่อนี่ โอ้ยคักบ่พี่น้อง นี่ละสูตรนี่ละแซ่บคัก
เอาละครับผมมาถึงบ้านถึงซองเรียบร้อยครับผม
โอ
อ่ะ ลอยมาจากร้านครับผม
้ยสดสด มา จัดทำตัวป่ะนี่
อื้อหือ
แล้วแม่ก็มาใส่ตั้งแต่ข้าวคั่วพริกป่นสามเกลือนี่ก็สุดยอดแล้วไปหาหมองกินเถอะพ่อเฮา
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยนี่ละร้อยเลือด
สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
มาพ้อกันอีกแล้วครับผม
มื้อนี้ มาฮอดบ้าน ฟ้าวอีลูกกุ๊กข่อยฟ้าวมาเฮ็ด ลาบเฮ็ดก้อยซอยแซ่
ซอยแซ่ครับผม
มาปรุงตั้งแต่ต้นหอมหัวโรยหน้าซื่อๆเพราะว่าเฮาแซ่มาจากร้านแล้ว
แซ่ แซ่มาจากร้าน
<laughs>
มากินอยู่บ้านครับ
จ้ะ
มาพี่น้องมา
กินแล้วก็สิได้ฟ้าวคั้นส้ม
กินนำกันครับผม
ออเดอร์
มื้อนี้ ของหนักจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
อืมยายนกเอาช้อนมาไว้ไสน้อบัดนี้นะ
โอ้
นั่นละของมัก บ่ได้ สดโดนแล้วโอ้โห
อืม
มา ผักงามๆนี่นะทั้งผักเม็กทั้งผักกันจองเก็บสดๆนี่นะ นี่ละ
แม่นเนี่ย
มันสุดยอดนี่ละ
เข้าเครื่องอีหลี
อืม ผักเม็ก <laughs> จอบเบิ่งแต่เมื่อคืนนี่ มาค่ำๆเห็นยอดผักเม็กเลยคิดอยาก อืม มื้อนี้เลยมาจัดซะเลย อืม โอ้ เข้ากันดีตั่ว
พริกแห้งกับอัน รอยเลือดนี่ก็เข้ากันเดะ หอม กัดปั๊บนี่
เพิ่มพลังกันเถาะ สิมีงานใหญ่งานงานสร้างอยู่ <coughs> สิบ่มีแรงกันส้ม <coughs> อืม เบิ่งแหน่ ผักกันจองแหม เก็บใหม่ใหม่สดสดอยู่ข้างหลังนี่
สำคัญเลือดจะต้องสดใหม่นะครับผม เลือดอย่า อย่าให้เสียเป็นขาด
อืม
มันกินข้าวโค้งมันกินแบบนี้ ก็เลือดแบบนี้
เลือดเดี๋ยวน้องมัน หมดมือก็บ่เป็นหยังเพราะว่าเก็บอย่างดี
อืมพริกแห้งเป็นจั่งใด โอ้
มีแต่กันใหญ่ <chuckles> อืม
บางคนอาจจะบ่เคยกินก็อย่าว่ากันนะครับเด้อ
อืม <coughs>
การกินแบบนี้ เราคัดเนื้อคัดหยังคัดเลือดคัดหยังมาเรียบร้อยแล้วครับ เรื่องอนามัยเราก็ต้อง ป้องกันตัวเราพร้อม เพราะว่าเลือดว่าเนื้อของทุกอย่างต้องสดต้องใหม่ครับ
เฮ็ดให้ลูกค้าก็เฮ็ดให้ส่ำให้เจ้าของกิน เราก็รักษา
แม่นครับ
สุขภาพลูกค้านำคือกัน <coughs> โอ้ หาทั้งแก้มแซ่บหลาย พู้นน่ะ อืม
สำสำหรับคนที่บ่มักเลือดหลายก็ ลดปริมาณเลือดลงอีก อันนี้ เราเฮ็ดตามสูตรของเราว่าเป็นซอยแส่ลอยเลือด มันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้ ก็ อาจบางคนอาจเป็นเฮ็ดเป็นซอยห่างแบบงัวน้อยเตือกต้มหรือแจ่วจุกม้าก็ได้ อืม
ซอยหางเหนียวก็มีเดะล่ะพ่ออืมแล้วแต่เราสิปรุง
แม่น มันก็ได้ ก็แล้วแต่เราปรุง
จ้ะ
ก็เฮ็ดแบบเดียวกันเบิดนั่นแหละครับผม
แม่น อยากกินแบบใดสั่งได้
อืม
<chuckles> ยายนงจัดให้
สำหรับพริกลาบก็สูตรไผสูตรมัน บางคนมากิน
อืม
ลาบอยู่ร้านนายฮ้อย เอ้อ พริกลาบนายฮ้อยคือหอมคือหยัง ก็มันเป็นสูตรไผสูตรมันครับผม คันเราเอาข้าวคั่วธรรมดา พริกธรรมดาอยู่ตลาด ก็มันก็คือทั่วไปนั่นล่ะ
อืมแซ่บหลายหมดแล้วผักเม็ก เดี๋ยวรอ
ทีนี้ พวกข้าวคั่ว พวก พริกเนี่ย นายฮ้อยมาคั่วเอง มาตำเอง อืม อันจั่งซี้คันเรากินบ่เบิดนี่ ในกรณีที่เรากินบ่เบิดเนี่ย เราไปคั่วก็ได้ครับ คั่วให้เข้มข้นอีก
โอ้ ได้สามช่อแล้ว <chuckles> อืมเข้ากันดีแท้ <chuckles>
ครับ นี่ผ้าขี้ริ้วตับ อืม โอ้โฮ
เผ็ดสุดยอดเลยแม่นบ่
พริก พริกนี่มัน
พริกขั่ว
อืม
เพิ่นไปเก็บเอาพริกที่ยายนงคั่วไว้แต่ใส่ ลาบใส่ก้อยเฮ็ดตำพริกป่นนะ มันเผ็ดแท้พริกเบอร์หนึ่ง
กินแล้วมันหอม แต่เราบ่อยากกินพริกสด พริกสดมันขิว มันออกขิวขิว กินพริกขั่วมันหอม กินลาบเป็ดที่ล่ะ
อืม
อืม
โอ้ มีพลังขึ้นหลายแล้ว <chuckles> กินแล้วก็สิได้เฮ็ดงานต่ออยู่ยายนง ได้เติมกำลัง
อยู่นี่ปากบ่แดงแฮงบ่มี อืม
<laughs> อืม ปากแดง คางแดง แฮงมี
อืม
คั้นลงไป
มัน
อืม
มันแดงญ้อนลิปสติกเดะ เลือด
ญ้อนเลือด <laughs> คั้นลงไปว่าติ
อืม
โอ๊ย ตับ อืม
นี่ล่ะครับผมเฮ็ดให้เบิ่งครับผม แล้วก็กินให้เบิ่งว่าที่เราเฮ็ดขายทุกมื้อเนี่ยเราก็กินคือกันครับผม อืม กินคือกันบ่แม่นว่าเราเฮ็ดเพื่อว่าโฆษณาชวนเชื่อ
เฮ็ดให้ลูกค้าแบบใดก็กินแบบนั้น
กินคือกันครับ
เพราะว่า
ความแซ่บความนัวมันก็อยู่ที่ว่าเครื่องปรุงเนื้อสด
แม่น
เลือดสด อืม บ่ว่าเป็นพริกบ่ว่าหยัง เครื่องลาบเครื่องหยังก็มันสูตรลับของไผของมันเนาะ
จ้ะ
อืม ดังนั้นพี่น้องจะไปเฮ็ดตามหรือว่าไปลอกเลียนแบบก็สูตรไผสูตรมันคือเก่า เออแซ่บสิแซ่บหรือสิจั่งใดก็ค่อยว่ากัน
จ้ะ ที่ ยังอยู่นี่ ไว้ท่าคั่วให้หลานน้อย
เดี๋ยวไปคั่วครับผม
กำลังเลิกโรงเรียน <laughs>
ไปแต่คั่วกินเจ้าของกินนี่ล่ะครับดึกๆจั่งใดก็หยอดหยอมออกมาคือว่าพอมันเปลี่ยนไปแล้วเราก็
เออ จ้ะ
ไปคั่วได้เปลี่ยนแปลงไปได้ครับผมเฮ็ดกินเท่าที่อิ่มครับผม
จ้ะ
อ้าวสำหรับคลิปนี้กดไลก์กดแชร์ให้นายฮ้อยเผือกแหน่เด้อครับ
ฮักกันแพงกันอย่าถิ้มอย่าปะกันเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า
ครับผมครับ อยู่ดีมีแรงทุกคนครับสวัส